Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะทุกคน ในวันนี้เนี่ยอุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊มวิว YouTube แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แน่นอนค่ะคำว่าฟรีในที่นี้นะคะ คือหมายถึงทำได้จริงนะคะ แต่ว่าการทดลองใช้ฟรีเนี่ย1 Account สามารถทดลองใช้ฟรีได้เพียง1ครั้งค่ะ และวิธีนี้นะคะเราจะเข้าไปทำผ่านเว็บไซต์ ชื่อเว็บไซต์ว่า www.pumpfor.com นั่นเองค่ะ คำว่าปั๊มในที่นี้สะกดโดยใช้ไม้โทนะคะทุกคน แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะคงไม่มีใครเถียง เพราะว่า YouTube เนี่ยก็ยังเป็นแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งนะคะ ที่คนนิยมเข้าไปดูนั่นเอง แล้วถ้าหากเพื่อนๆนะคะเป็น influ เปิดรีวิวนะคะ หรือว่าเป็นใครก็ตามแต่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ การเพิ่มวิวเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะสำหรับในยุคนี้ เพราะว่าการที่เรามีวิวเยอะนะคะ ก็จะทำให้โปรไฟล์ของเราดูดี คลิปของเราดูดี คลิปของเราดูน่าสนใจนะคะ และมันสามารถเปิดการเข้าถึงได้ง่ายมากนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ประโยชน์ของการเพิ่มวิวเนี่ยมีเยอะมากๆ และในตอนนี้นะคะ วันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีทำแบบฟรี หากใครสนใจติดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ
เริ่มจากเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า www.pumpfor.com ค่ะ คำว่าปั๊มนะคะ สะกดด้วยไม้โทค่ะ จากนั้นก็มองหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทยค่ะ คลิกเข้าไปเลย หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาสมัครสมาชิกกันนะคะ กดขีด3ขีดขวามือด้านบนเลยค่ะ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ ตรงชื่อและอีเมลนะคะ อุ้มจะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และอุ้มจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันนะคะ Line ID นะคะ ก็ใส่ของเราไปเลยค่ะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคิดเองและตั้งใหม่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงชื่อและอีเมลนะคะ เพื่อนๆสามารถคิดขึ้นมาเองแล้วก็ตั้งได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าเรามีเงินอยู่0 บาท เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทักไลน์หาแอดมินเพื่อเติมเครดิตฟรีกันนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ web support ค่ะ พิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะทุกคน มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งเขาไปว่าต้องการเติมเครดิตฟรีค่ะ แอดมินจะขอ username นะคะ ให้เรานำ username ที่เราสมัครไว้เมื่อสักครู่นี้ส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกลับไปที่หน้าเว็บไซต์เดิมค่ะ แล้วก็กด refresh หน้าจอ1ทีนะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามีเงินในระบบแล้วนะคะ 1 บาท ให้นำเงินนี้นะคะ ไปปั๊มวิว YouTube ฟรีกันเลยค่ะ ขั้นตอนก็คือกดขีด3ขีดขวามือด้านบน กดคำว่าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ตรงการบริการก็เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรีค่ะ จากนั้นนะคะแพ็กเกจก็เลือกคำว่าเพิ่มวิว YouTube แบบฟรีค่ะ ต่อไปนะคะเข้าไปที่หน้า YouTube ของเราค่ะ เลือกวิดีโอมา1คลิปนะคะ กดคำว่าแชร์ค่ะ จากนั้นนะคะกดคำว่า Copy Link ค่ะ นำลิงก์มาวางในช่องลิงก์แบบนี้เลยนะคะ ตรงจำนวนก็ใส่ 100 ค่ะ ตามขั้นต่ำที่เขาให้มา จะเห็นว่ายอดวิวของเรานะคะ ยอดเริ่มก็คืออยู่ที่ 83 วิวนะคะ หลังจากนี้เราก็ refresh หน้าจอรอยอดวิวขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่ายอดวิวทยอยขึ้นจริงด้วยค่ะเพื่อนๆ จากเดิมนะคะ 83 วิว ตอนนี้มี 175 วิวแล้วค่ะ คนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปทำตามอุ้มได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ pumpfol.com ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิว YouTube แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าขั้นตอนการทำของเราง่ายมากๆเลย เราใช้แค่เพียงลิงก์ YouTube นะคะในการทำและที่สำคัญได้ยอดจริงนะคะ รอยอดไม่นานด้วยค่ะ หากใครสนใจนะคะ อยากทดลองใช้ฟรีแบบนี้บ้าง สามารถเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็search คำว่า www.pumpfol.com ได้เลย และคำว่าปั๊มในที่นี้สะกดโดยใช้ไม้โทเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเว็บไซต์นะคะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ พิมพ์ตามกันได้เลย นอกจากนี้นะคะ ร้านยังมี LINE แอดด้วยค่ะ หากเพื่อนๆอยากคุยเรื่องอื่นอยากปรึกษาแอดมินนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาได้เลยที่ Line @web support ค่ะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนอย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ แน่นอนค่ะจากในคลิปนะคะ จะเห็นว่าได้ยอดจริงนะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานด้วยเนาะ เพราะว่าร้านนี้นะคะ เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมในการทำงานให้กับเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นสบายใจได้เลยว่างานที่เราได้นะคะ มีคุณภาพมากๆค่ะ แล้วใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำตามไปพร้อมกันได้เลย เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ